ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เดือน เดือนเจ็ดครับ แต่ว่าถ้าบ้านผมก็เรียกเดือนแปดนะ เออ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นทุเรียนนะครับ วันนี้เราต้นเรียนเป็นกิ่ง น่าจะเป็นกิ่งตัวนี้น่าจะเป็นกิ่ง กระโดงนะครับ แต่อ่ามันสมบูรณ์นะครับ ตอมันเวลาเลือกต้นนะครับ ต้องเลือกต้นอย่างนี้นะ ตอสมบูรณ์ครับ นี่เป็นกิ่งต้นที่ผมเลี้ยงไว้เองนะครับ ก็ประมาณปีนิดๆเนาะนี่ทุเรียนบ้านนะผมปลูกคู่นะผมใช้วิธีการปลูกต้นคู่แล้วก็ปลูกต้นคู่ทุเรียนบ้านนะ ผมจะ ไม่ตัดยอดเวลาทาบนะ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะครับนี้วันแรกที่ผมเริ่มปลูกนะ ก็ ระบบน้ำผมยังทำแบบสปริงเกอร์ไปก่อนนะครับอันนี้ผมบันทึกไว้ เปิดให้ดูนะครับ อันนี้แบบนี้ครับ นี่คือระบบน้ำแบบธรรมดาของผมก่อนนะ ยังไม่ใช่ระบบที่แบบเปิดทีเดียวแล้วก็ทั้งสวนนะ แปลงนี้น่าจะประมาณร้อยต้นนะครับ เป็นแปลงแรกที่ผมทำด้วยตัวผมเองนะนะ แปลงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว ก็คละนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มมีหลักๆคือหมอนทองนะครับตอนนี้เริ่มมี หลงลิ้นแต่อยู่ด้านล่างนะผมจะแยกโซนไว้เป็นเลนทุเรียนที่แบบหลายๆสายพันธุ์เขาบอกว่าปลูกชนิดอื่นแล้วมันเปียกครับที่นี่มันเนื้อไม่แห้ง บ้านผมมันชื้นนะคือถ้ายังไงผมก็จะลองนะผมไม่เชื่อนะผมก็ลองมาปลูกทีละชนิดนะครับ แต่หลักๆก็ยืนพื้นหมอนทองเหมือนที่เขาบอกแหละว่ามันขายได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลงมือปลูกกันเลยครับ ก็ อันนี้ก็บันทึกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ว่าผมไม่ได้ขุดโคกหรือว่าอะไรมากนะผมทำแค่เนินเต่าเล็กๆนะครับ ก็เวลาน้ำมัน เวลาจะมาใส่ปุ๋ยผมจะขุด ไปเป็นเรื่อยๆเป็นวงแผ่นะแต่ตอนนี้ผมทำได้แค่นี้ เราไม่ได้ใช้เครื่องจักร เราใช้จอบ รากผมไม่ได้ตัดนะครับต้นนี้ ถ้าเป็นรากแผ่ผมจะไม่ตัดแต่ถ้าเป็นรากขดผมตัด <laughs> ผมตัดไปแล้วล่ะ นี่นะครับดิน ผมปลูกไม่ได้สูงมากนะครับ จากดินเดิมเนาะ ลงทุเรียนบ้านก่อนนะครับมันหักไปแล้ว ต้นหมอนทองนะครับ ก็สังเกตได้ว่ารากกำลังแตกนะเพราะยอดกำลังเดินนะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะปราณีตัวนี้นะแต่ผมไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส นี่ครับรากสวยมาก อืมคนอื่นเขาตัดหมดนะครับผมไม่ตัดนะครับนี่ต้นมันสวยหันหน้ามาทางนี้นะครับ นี่อย่างนี้ดีกว่า เสร็จแล้วครับ ต้นแรก